สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สรุปใครผิด หนุ่มลั่น ผิดเองที่ไม่อยู่บ้าน เจอพนักงานโยนพัสดุปักรั้ว ชาวเน็ตเถียงกันสรุปใครผิด ประชดหรือพูดจริง เจอพนักงานโยนพัสดุปักรั้วหนุ่มลั่น ผิดเองที่ไม่อยู่บ้าน ขอบใจ แต่ขอให้ฝึกบ่อยๆ ครั้งหน้าจะได้ไม่พลาด ชาวเน็ตเถียงกันสรุปใครผิด กลายเป็นประเด็นให้ถกเถียงกันเมื่อมีผู้ใช้บัญชี TikTok โพสต์คลิปวิดีโอภาพจากกล้องวงจรปิด พร้อมอธิบายในคลิปว่า พี่ผิดเองที่พี่ไม่อยู่บ้าน ขอบใจน้องจริงๆ แต่น้องต้องฝึกฝีมือบ่อยๆนะ ครั้งหน้าต้องไม่พลาดนะ พี่เป็นกำลังใจให้ ซึ่งในคลิปวิดีโอดังกล่าว ก็เป็นภาพพนักงานส่งพัสดุมาส่งของ โดยพยายามจะยัดพัสดุผ่านรั้ว แต่ไม่สามารถยัดผ่านรั้วไปได้ พนักงานคนดังกล่าวจึงโดนพัสดุ แต่ทว่าเล็งพลาดเป้า เพราะพัสดุเจ้ากรรมดันไปปักติดอยู่บริเวณรั้วบ้าน ก่อนที่สุดท้ายพนักงานคนดังกล่าว จะโยนกล่องพัสดุเข้ารั้วบ้านและขับรถออกไป ด้านความเห็นชาวเน็ตเสียงแตกหาข้อสรุปว่าเรื่องนี้ใครผิดกันแน่ บ้างก็บอกว่าพนักงานส่งพัสดุผิดเต็มๆที่โยนพัสดุของลูกค้า หากโทรแจ้งให้ลูกค้ารับพัสดุ ต้องโทรจนกว่าจะรับ หากไม่มีคนรับ จะต้องตีพัสดุกลับเข้าคลัง ไม่สามารถส่งพัสดุได้ โดยที่ไม่มีผู้รับได้ คอมเมนต์อีกด้านออกแนวเข้าใจพนักงานส่งพัสดุมีทั้งเอ็นดูและเห็นใจ ว่าการส่งพัสดุนั้นต้องโทรหาลูกค้าทุกสาย ซึ่งงานขนส่งวันหนึ่งเป็นร้อยชิ้น บางครั้งโทรไปลูกค้าไม่รับ ให้รอส่งบ้านเดียวคงไม่ไหว บางครั้งต้องทำยอดต่อวัน และพัสดุที่หลังรถจักรยานยนต์มีจำนวนมาก ชาวเน็ตบางส่วนบอกเข้าใจว่าคงไม่สามารถจอดรถลงมาได้ เพราะปริมาณพัสดุอาจจะทำให้รถล้มได้ และคอมเมนต์อีกส่วนก็ตั้งคำถามถึงบริษัทขนส่ง เกี่ยวกับปริมาณพัสดุและรอบที่พนักงานต้องทำในแต่ละวัน ว่ามากเกินไปหรือเปล่า โดยมีสาวคนหนึ่งออกมาแชร์ว่า ปัจจุบันแฟนก็ทำอยู่เข้าใจเลย กลับบ้านมาปวดหลังปวดขา แบบของหนักมากๆ เหมือนในคลิปเลย เผยให้เห็นอีกมุมของพนักงานขนส่งต้องพบเจอ ซึ่งเรื่องดังกล่าวก็ยังไม่สามารถสรุปได้แน่ชัดว่า เรื่องนี้มีหลายมุมมองจริงๆ เพราะชาวเน็ตก็เสียงแตกเป็นหลายส่วน คงต้องรอติดตามแต่ละฝ่ายออกมาชี้แจงเหตุผลกันต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ